แหม ผมก็จำเป็นจะต้องรอถามคุณในตอนที่คุณประมาทนี่แหละ เอ้า เร็ว ตอบผมหน่อยผมสงสัย ดวงตาของเฮซองเนี่ยเป็นประกายเลยในตอนที่เขาพยายามที่จะบอกให้โดยูนตอบคำถาม เด็กก็คือเด็กแหละเนาะ
うん。
<laughs> เสียงน่ารัก โอ้ยชอบเสียงของโดยูนมากเลย <laughs> ฟังแล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวย โดยูนเสียงมีเสน่ห์จริงค่ะ อุทานอะไรตอนไหน คนฟังยิ้มมุมปากทุกทีเลย ก็คนพากย์คนนี้เขาสุดยอดอยู่แล้วยังไงล่ะคะ เยซองอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล มอชิ มอชิ
マジで頭にくる。
โอ้ย หูแทบเต้นระบำได้ น่าโมโหจริงอ่ะ
びっくりしたじゃないか。
โอ้ย ตกใจหมดเลยนะ โอ้ นี่ก็นุ่มนิ่มเหลือเกิน
びっくりしたじゃないか。
ตกใจนะ น้องโดยูนเสียงญี่ปุ่นนี่มันไม่ใช่จริงๆว่ะ ให้ตายเลย มันน่ารักเกินไปอะค่ะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยนะ โอ้
選択して。
เพราะฉะนั้นให้เลือกโลกที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องที่สุดก็แล้วกันนะ เอ๊ะ โป๊กเกอร์คาโตเดสเนะ น่าจะเป็นการโป๊กเกอร์ละมั้งคะ มิวว่ามิวเลือก hard ก่อนกันแล้วกัน คือมิวต้องบอกก่อนนะคะว่ามิวไม่เหมือนคนอื่นนะ มิวอาจจะถูกแนะนำเกมนี้มาให้นะคะ แต่มิวอะไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรเลยนะ เพื่อความตื่นเต้น <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
誰か来た。
มีใครมาด้วย 誰？
おい、いつまで寝てるつもりだよ。
เอ๊ะ เสียงภาค เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ ตั้งใจจะนอนไปอีกนานเท่าไหร่กันน่ะ
もう10時なんだけど、寝ぼけすぎだろお前。
ฮันโดยู そっかฮันโดยุนเนี่ยมัวแต่เหม่ออะไรอยู่ได้เนี่ย ฉันมาปลุกเธอแล้วนะ
何なんだよ。今日は恥ずかしがって暴れないの？
อะไรของเธอเนี่ย วันนี้เธอไม่อายหรอกเหรอ มองหน้าเราก่อนคิดว่าเราอายไปละ <laughs> แต่คือ ไม่รู้ว่าควรจะต้องมีปฏิกิริยายังไง <laughs> คือทุกคนต้องเข้าใจมิวก่อนนะว่ามิวไม่ได้ตกใจแค่เรื่องขี้สื่ออย่างเดียวนะคะ แต่มิวมีเรื่องให้ตกใจมากกว่านั้นก็คือเสียงพากย์น้องโดยู <laughs> เพราะฉะนั้นสมองของมิวจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวตลอด <laughs>
あとはさっきの男が帰ってくるのを待つだけだけど。
โอเคแล้วเราก็ต้องรอให้ผู้ชายคนนั้นกลับมา
ただいま、
กลับมาแล้ว
着替えた。
<coughs> なんでなんでこの声ขอโทษทีครับ คือผมยังขำค้างเรื่องเสียงพากย์อยู่เลย คือแบบโลกหาจริงๆด้วยเสียงพากย์เราเจ็บคุณมิวจริงๆเลย อุ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะเนี่ย ถ้าเกิดใครคิดว่ามิวแกล้งทำเนี่ย <laughs> ดูหน้ามิวเอาไว้นะคะ <laughs> มิวไม่ได้แกล้งทำ ไม่ได้แกล้งทำเป็นเขินหรืออะไร <laughs> อ้าวดาเมนะ อุ้ยเสียงพากย์เงี้ยซื้อด้วยเดโชกะขี้โกงอ่ะ
かにカルメンさんはお料理が苦手ですけど、
<laughs> ก็จริงอยู่นะ ที่ว่าคาเมนซังอ่ะเขาอ่ะเป็นคนทำอาหารที่ไม่เก่งเลย
美味しいものを探してくるプロフェッショナルですから。
แต่ว่าเธอเป็นโปรเลยนะ
でしょ？アレックスったらもっと褒めてくれてもいいのよ。
เอ๊ะ กดอะไรนะ กดเอ็นเอาอีกรอบหนึ่ง
でしょ？アレックスったらもっと褒めてくれてもいいのよ。
ฮันโดยู มาตาฮันโดยูนี่แล้ว เดี๋ยวก่อน ฮะ ภาคเป็นคาเมน เดี๋ยวอันนี้คือเป็นผู้หญิงจริงหรือว่าเป็นสาวประเภทสองเนี่ย โอ้ยภาคเก่งมากเลยค่ะ
でしょ？アレックスったらもっと褒めてくれてもいいのよ。
น้องดูอยู่ โอ้ยได้เจอกันอีกแล้ว โอ้ยรักนะ โอ้ยชอบมากเลยอะ
でしょ？アレックスったらもっと褒めてくれてもいいのよ。
ใช่ไหมล่ะ อเล็กซ์เนี่ยช่วยชมฉันให้มากกว่านี้ก็ได้นะ โอ้ยน้องโดยุนすごいね
でしょ？アレックスったらもっと褒めてくれてもいいのよ。
เนาะそうですねおセクシー
また来てくださいね。
ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วมากันอีกนะจะมาอีกบ่อยๆแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าเจอคาเมนซังแล้วก็นะ ถ้าเกิดได้เจอคาเมนซังแล้วก็จะมาอีกบ่อยๆเลยแหละโอ๊ย
皆さんがいらっしゃると、カルメンさんはとても喜ぶのです。
すごいอ๋อ本当ですかถ้าเกิดว่าทุกคนมาแล้วก็คาเมนซังเขาก็ยินดีต้อนรับเสมอแหละแล้วเธอจะมีความสุขมากๆด้วยそっかそっかถ้างั้นเดี๋ยวจะมาบ่อยๆเลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวพวกเรากลับก่อนนะแล้วเจอกัน
また。はい、おやすみなさい。
ครับราตรีสวัสดิ์นะฝากราตรีสวัสดิ์คาเมนซังด้วยนะ
またのご来店をお待ちしております。
จะขอรอคอยทุกคนให้กลับมาอีกรอบนึงขอบคุณค่ะ เจอวิญญาณตามติดประจำช่องแล้วสินะ
おっし。私は歩いて帰るわ。
อย่าเรียกว่าวิญญาณสิคะก็เป็นนักพากย์ที่มิวชื่นชอบนะ <laughs> ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเจอกันบ่อยมากเลยก็เถอะแต่ว่า เนี่ยเสียงตะกี้คือดีมากเลยอะ มิวชอบเวลาเขาพากย์สำเนียงแบบนั้นคือแบบ คือเขาพากย์เก่งอะโอ้คาคิฮาระซังสุโกยอะไม่คิดว่าจะได้เจอกันแบบนี้ <laughs> แล้ว <laughs> มิว มีตัวละครที่เป็นเมนแล้วอะเกมนี้ <laughs>